แหลกขนาดนี้ ทำให้ผมรู้สึกว่าผมนั้นหน้าตาดีมากเลยอ่ะ ไอชิบหายแป๊บแป๊บแป๊บโอเค กราบแนบส้นตีนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ สี่ศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาแจกแมปกันนะครับ ซึ่งไม่ใช่แมปปลากลัวแล้วก็ไม่ใช่แมปเอาชีวิตรอดแล้วก็ไม่ใช่แมปผีด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาแจกแมปเมืองอัปเดตใหม่นะครับ ซึ่ง อัปเดตอะไรมั่งนะครับ เราก็อยากจะบอกว่าก็ไปหาดูกันเองได้นะ หลังจากที่คุณเกิดมานะ ก็จะมีคนใจดีนะครับ บอกกับคุณว่า เอาปล่อยมันไปปล่อยมันไป ซึ่งกฎในแมปนี้นะครับ หนึ่งห้ามทำลายแมปและสองอย่าโกงนะครับ แล้วก็สามนะครับ กดไลค์ให้ผมด้วย ถ้าเกิดครบเจ็ดไลค์ผมจะอัปเดตแมปต่อนะครับ จะ ขอให้สนุกนะครับ แมปนี้เล่นได้หนึ่งถึงห้าคนเลย แล้วก็คนสร้างสี่สี่ แมปเป็นเวอร์ชันสองนะครับถามว่ามีอะไรใหม่มั่งก็ปรับแต่ง ของเก่าใหม่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เพิ่มนู่นนี่นั่นมานะครับ เพิ่มร้านค้ามาทั้งหมดหนึ่งสองสามเท่าไหร่วะ เอาว่าเราเพิ่มร้านค้ามาเพิ่มอีกสองร้านนะครับ ก็คือร้านตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นนะครับ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ แล้วก็ที่ดินอีกเยอะเลยครับ ตรงนู้นจะเป็นร้านค้านะครับ เป็นร้านขายเมล็ดพืชนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายอาวุธเปิดตอนกลางคืนนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีสวนสนุกอยู่นะครับ ไว้สำหรับเล่นเออ ด้านหลังก็จะมีสวนสนุกนะครับ พี่น้อง แล้วก็จะมีที่ดินด้วยนะครับ เพิ่มที่ดินมาเยอะมากเลย ด้านหลังก็จะมีสวนสนุกนะครับ โอ้ อยากเล่นก็ไปเล่นกันเองได้นะครับ แล้วก็เพิ่มมาประมาณแค่นี้แหละนะ ก็เพิ่มงานใหม่มาก็สามารถปลูกผักได้นะ แล้วก็แก้ไอ้ระบบขายของนิดหน่อยนะครับ ต่อไปนี้ถ้าเกิดจะขายอะไรคุณต้องดูชื่อนะครับ มันจะต้องหยิบไอเทมขึ้นมาดูนะครับ ถ้าเกิดใครอ่านอังกฤษไม่ออกนะ อ่าแป๊บนึง สมมุติว่า เออ กูไม่รู้จะพูดยังไงดีวะ โอ้ยแหลก แหลกต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรใหม่นอกจากสองร้านค้าที่เพิ่มมา แล้วก็ ทางเดินใหม่เพิ่มนะครับ แล้วก็มีที่ดินอยู่ตรงนี้นะครับ เพิ่มมาใหม่ นู่นอยู่ตรงใกล้ๆธนาคารนะครับ นู่นเพิ่มมาให้นู่น เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวกูขอ เวลาไปสร้างแมปปลากัวก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เอาแมปนี้ไปเล่นกันก่อนนะครับ บ๊ายบาย สองนาทีเองเฮียกูถ่ายคลิปยังไว